นี่ฮะภาพบรรยากาศสดๆนะฮะเราอยู่กันบริเวณบ้านนาซำแซงนะครับ เขตตำบลเขาหลวงหมู่ที่ห้าผมนี่จำแม่นจริงๆ
ยกขึ้นเลยนะครับยกขึ้นเลยนะครับ ยกน้ำถวายจ้า
อ่ายกสองมือเลยครับผมยกสองมือเลย
จับไปเลยนะครับ
ผู้หญิงห่างสักสามเมตรครับผู้หญิงห่างหน่อยอ่าผู้หญิงห่างหน่อย
สาธุลูก ยายไม่ต้องก้มยายนั่งตัวตรงๆเด้อโอ้โหคนนี้เก่ง
โอ้โหนี่ฮะลูกเด็กเล็กแดงฮะเมื่อกี้นี้นะฮะมานั่งรออยู่ตอนนี้ก็ใส่หน้ากากอนามัยแล้วโอ้
ไม่ต้องโน้มตัวนะครับนั่งตรงๆโน้มตัวเดี๋ยวหลวงตาเหยียบให้ไม่ได้เด้ออย่าไม่ต้องก้มโน้มตัวมานะ นั่งตรงๆรถนั่งตรงๆ
แม่หลบรถหน่อยหลบรถหน่อยฝั่งนู้นหลบรถหน่อย อ่ารถมา
ระวังรถลูกระวังรถ
จับไว้ก็ได้ครับจับเอาไว้ก็ได้
อ่ายกไม่ได้จับไว้เด้อ
มานี่ฮะ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยคณะศรัทธานะฮะของอำเภอวังสะพุงนี่โอ้โหทุกตำบลเลย มานั่งรอฮะ นำขนมนมเนยต่างๆนะฮะผลไม้รากไม้น้ำดื่มพวงมาลงพวงมาลัยนี่น้ำผึ้งก็มีด้วยโอ้โห เมื่อกี้ไม่เห็นไปแอบตรงไหนเนี่ย โอ้แน่นอนจริงฮะ หลายท่านเนี่ยนำสิ่งของต่างๆนะฮะมาถวายให้กับหลวงตาบุญชื่นหลายคนบอกโอ้โหของหลายสิบคันรถเลยไปไหนนะครับก็ไปดูตามเพจทั่วไทยนิวนะฮะเรานำเสนอนะครับผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวเสมอนะฮะว่า สิ่งของต่างๆเนี่ยนำไปจัดตั้งโรงทานนะครับ หลายๆท่านหลายๆคนก็ไม่ได้ไปดูนะครับก็ต้องแจ้งให้ทราบกันสักนิดนึงนะครับว่า สิ่งของต่างๆเหล่านี้นะฮะนำไปจัดตั้งโรงทานทั้งหมดเลยนะฮะ
จับถวายเลยนะครับ
นี่ฮะโอ้โหต้องบอกว่าลูก เล็กเด็กแดงนะฮะมานั่งรอกราบไหว้กันนะครับ นี่หน้ากากอนามัยก็มีด้วยโอ้โหเป็นตัวอย่างที่ดียังถือขวดนมกันอยู่เลย มา นี่คือภาพบรรยากาศสดๆฮะ อยู่ด้านหน้าของโรงเรียนบ้านนาทำแซงนะฮะเขตตำบลเขาหลวงนะครับ
อย่าลืมจับของที่จะถวายนะครับ
โอ้โหนี่แล้วตอนนี้นี่มีสัญญาณแล้วนะฮะแหมก่อนหน้านี้ไม่มีสัญญาณไลฟ์สดไม่ได้เลยโอ้ใจจะขาดเลยนะฮะแหมท่านโดบแบนรถลำนกไปตั้งเยอะ
ยกขึ้นถวายเลยนะครับ
ได้เดินสักทีนะฮะตอนนี้ กำลังมันเลย เอ้าแชร์กันเยอะๆหน่อยดูกันน้อยไปหน่อยแหมไม่มีกำลังใจเดินไลฟ์สดเลยนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ
ยกน้ำคืนยกน้ำคืน
นี่ฮะอ่ายกถวายแล้วครับไม่ยกถวายแล้วครับอ่านั่นแหละครับนั่นจะได้ได้บุญเนาะ
เออออกก็ออกไม่ได้แล้ว
ปิดแป๊บหนึ่งแม่ปิดแป๊บหนึ่ง อ๋อคลำผมมาอยู่เนาะ
ไม่ได้ข้อนะเจ้า สาธุ
สาธุครับสาธุ
สาธุเอา สาธุเอาสาธุเอา
ปิดปากหน่อยแล้วเออป้องป้องนั่นแหละเออปิดปากก่อนอ่ายกสองมือเลยครับยกสองมือ
แมสบอกขอแมสแม่ไม่ไม่แมส
อ้าวหน้ากากอนามัยหน่อยครับพี่พี่วิพี่วิแล้วให้เด็กให้เด็กนี่
น้อยหน่อยหน้ากากอนามัย หน้ากากอนามัยทางนี้ครับ ยกน้ำสนุกยกน้ำค่อยยกน้ำรอเลย
สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะเรายังคงนำเสนอเรื่องราวความศรัทธานะครับอย่างต่อเนื่องนะฮะเราเป็นสื่อสาธารณะนะครับนำเสนอกันอย่างฟรีๆไม่มีโฆษณานะครับ เพราะเราไม่เปิดสร้างรายได้เราให้ดูกันแบบจุใจ
จับของที่ถวายนะครับ
และนี่ฮะเราอยู่กันบริเวณสามแยกนี่ฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะเจ้าหน้าที่อาสาสมัครเนี่ยต่างๆก็มาอำนวยความสะดวกกันนะครับมันอำนวยการจราจรกันเนื่องจากว่าโอ้โหมีคณะศรัทธาเนี่ยทั้งหมู่บ้านนะฮะ เนี่ยจอดรถกันไปนั่นตั้งแต่สามแยกเข้าไปข้างในสุดลูกหูลูกตาเลยนะฮะ โอ้ต้องบอกว่าวันนี้นี่ความศรัทธาเนี่ยเยอะจริงๆ และนี่เรากำลังจะ